ใครทักอะไรมาวะเนี่ย กด อะไรอะ
มาแล้วโอ้ย
อะไรสวย
กูแจกพกก่อน กูเอาพกไปเล่นก่อน มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน มึงไม่แอบเลยมึงตามกูเพียบ
โอ้ยโดน2 เม็ดเลยสัตว์เย็ดแม่
แอบยัง
เพิ่งดี อะไร เข้าแล้วไง
ใครกลางวะ
อะไรนะ อะไรนะเมื่อกี้ว่าอะไรนะ
ให้กูกลางก็ได้นะแย่งกันเลย
เฮ้ยไปหากันใหญ่แล้วไอ้วอส เฮ้ยมึงรีบวางดิเฮีย มัน ใหญ่แล้ว
ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก
เออมึงเร็วๆดิเฮียมันไปหากันใหญ่แล้วนะ เอาเหรอ
อ้าวโหจ้าไม่ฟาวอีกโหเชี่ย
ดิเซิร์ฟดิเซิร์ฟดิดิเซิร์ฟแล้วมึงก็วิ่งไปวางไว้ในวิ่งดิเซิร์ฟแล้วเดี๋ยวมึงก็
ฟาวเล่นฟีฟ่าอยู่
ดิสไปในรถบ้านนะเดี๋ยวมึงก็วางก็ออกมา
ฮะ Survival ยังไม่ได้ลงรอตอนเช้าเช้าค่อยลง
โอ้ยสัตว์ตรงข้ามเครื่องบินเต็มเลย
วิ่งกลับมาหากูก่อนมา
เพื่อนมัน
61ไม่กล้าลงเอาสไนลงนั่นแหละ
เกมไม่ต้อง save ดีๆเลยเหี้ย
เหรอ อุ้ยเหี้ยแข็งเลยแข็งแข็งวะ
โอ้ยสัตว์ มาตอนไหนวะ
เดี๋ยวนะฝนลงคนเดียวอ่ะ เดี๋ยวลงแป๊บนึงเล่นฟีฟ่าอยู่
แอบยัง
จบตาหนึ่งจบตาหนึ่งก่อน เล่นอยู่ แกเครียด
อ่ะ เรียบร้อย <laughs> ได้แล้ว